สวัสดีครับผมบอลคนเล่าเรื่องหลอน เหตุการณ์และเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดนครนายกเป็นเรื่องราวของบ้านบาตรแตก แต่เดิมบาตรแตกตามความเชื่อโบราณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งไม่ดียิ่งกว่าของดำเสียอีกแล้วบ้านหลังนี้ไปเกี่ยวข้องกับบาตรแตกได้ยังไงมาติดตามเรื่องนี้ไปกันครับ เรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อเมษายนปี 2539 หรือ 25 ปีก่อนตอนนั้น คุณกอล์ฟและครอบครัวอาศัยอยู่กับคุณยายที่จังหวัดตราดสมัยก่อนครอบครัวมักจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ คุณกอล์ฟมีพี่น้องรวมกันแล้วทั้งหมด 8 คนตัวคุณกอล์ฟเป็นลูกคนสุดท้อง คุณยายมีที่ดินขนาดใหญ่ผืนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดนครนายก ซึ่งมันอยู่ติดกับป่าช้าก่อนคุณยายจะเสียท่านได้ยกที่ดินผืนนี้ให้คุณแม่ของคุณกอล์ฟไปอยู่ดูแล หลังจากที่คุณแม่ได้ที่ดินผืนนี้มาก็ได้ไปสร้างบ้านไม้2ชั้นไว้ในพื้นที่เพื่อจะเอาไว้อาศัยอยู่กับสามีและลูกๆทั้ง 8 คน ช่วงของการเริ่มก่อสร้างคุณแม่ไม่ได้เชิญพราหมณ์มาทำพิธีอะไรเพียงแค่เอาฤกษ์สะดวกของตัวเองแล้ว จ้างให้ชาวบ้านมาทำการสร้างก็เท่านั้น หลังจากทำบ้านเสร็จแล้วก็ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรใหญ่โตย้ายข้าวของห้างร้านเข้าบ้านทันที เพราะเห็นว่ามันเป็นช่วงใกล้หน้าฝนแล้วด้วย เหตุการณ์ทุกอย่างในบ้านดูปกติทุกคนมีความสุขที่ได้มีบ้านหลังใหม่ มีทั้งสวนมีทั้งนามีที่มีทางมีทุกอย่าง และยังมีวัวไว้ให้ครอบครัวดูแลอีก ด้วยความที่บ้านของคุณกอล์ฟเริ่มจะมีฐานะในระดับหนึ่งพี่คนโต3คน จึงได้แยกตัวออกไปปลูกบ้าน และทำธุรกิจเปิดอู่ซ่อมรถร่วมกัน กิจการก็ไปด้วยดีแต่ละคนมีรถขับกลับบ้านเท่ๆกันคนละคัน2คัน ส่วนพี่คนที่4กับคนที่5ได้ไปทำงานอยู่กับลุงที่ต่างจังหวัดจึงเหลือพี่คนที่6คนที่7และตัวคุณกอล์ฟที่อาศัยอยู่กับคุณยายพอยายเสียชีวิตลง จึงได้ย้ายมาอยู่กับคุณแม่ที่จังหวัดนครนายกเพื่อคอยช่วยกันเลี้ยงวัวดูแลสวนดูแลไร่นา ด้วยความที่คุณกอล์ฟเป็นน้องคนสุดท้ายของครอบครัวคุณแม่ก็คิดว่าไม่นานพี่น้องคนอื่นๆก็คงจะแยกย้ายกันไปมีครอบครัวกันหมดพ่อแม่ก็เลยฝากฝังความหวังให้คุณกอล์ฟดูแลที่ดินผืนนี้ต่อเผื่อวันข้างหน้าถ้าพ่อแม่เสียชีวิตก็จะยกที่ดินทั้งหมดนี้ให้กับคุณกอล์ฟไปเลย จนอยู่มาวันหนึ่งคุณแม่เกิดล้มป่วยนอนซมติดเตียง โดยที่ไม่รู้สาเหตุส่วนคุณพ่อก็ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวแล้ววันที่คุณพ่อเสียชีวิตก็มาถึงก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิตลงท่านได้พูดขึ้นมาคำหนึ่งว่ามีบาปแล้วคุณพ่อก็สิ้นใจลงต่อหน้าต่อตาทุกคนในบ้าน ลูกทุกคนต่างเสียใจแต่คนที่เสียใจมากกว่าใครๆน่าจะเป็นคุณแม่ซึ่งคุณแม่นอนร้องไห้อยู่ข้างๆร่างไร้วิญญาณของคุณพ่อ หลังจากนั้นทุกคนก็ช่วยกันจัดงานศพให้คุณพ่อ ประมาณ2 ทุ่มคืนแรก หลังจากงานสวดอภิธรรมศพของคุณพ่อผ่านไปทางพี่น้องก็ได้ตกลงกันว่า จะให้พี่คนโตนอนเฝ้าศพคุณพ่อที่วัด ส่วนพี่น้องคนอื่นๆ จะกลับไปนอนที่บ้านแต่เมื่อมาถึงบ้านทุกคน ก็ต้องช็อกอีกครั้งเมื่อพบว่าคุณแม่นอนเสียชีวิตอยู่บนที่นอนไปอีกคนแล้ว ทำให้ทั้งบ้านตอนนี้เหลือแค่ 8 คนพี่น้อง ระหว่างที่ทุกคนกำลังอยู่ในอาการเสียใจพี่คนโตเกิดความสงสัยขึ้นมาอย่างหนึ่งว่า ตั้งแต่มีบ้าน หลังนี้ทำไมมันถึงเจอแต่เรื่องแปลกๆเจอแต่เรื่องไม่ดี ด้วยความที่พี่คนโตเป็นชาวสวนชาวไร่มาก่อน ช่วงแรกที่มาอยู่บ้าน หลังนี้แกได้ปลูกพริกปลูกกระเพราไว้ตามขอบสระหลังบ้านแล้ว ก็ได้เอาปลานิล300 ตัวมาปล่อยไว้ ในสระปรากฏว่าไม่เกิน3 วันปลานิลตายยกสระเลยพวกพืชผักสวนครัวที่ปลูกก็แห้งตายทั้งหมด เช่นกันตอนแรกพี่ชายก็มองในแง่ดีกว่าดินไม่ดีหรือเปล่า หรือน้ำเป็นกรดหรือเปล่า หลังจากงานศพของพ่อแม่เสร็จสิ้นลงทุกคนในบ้านก็เริ่มรู้สึกไม่ดีกลับมาถึงบ้านทุกคนก็มานั่งรวมหัวกันที่ใต้ถุนบ้านจู่ๆพี่คนรองก็ตะโกนถามขึ้นมาว่า โอ้ย บนบ้านเนี่ยนอกจากพ่อกับแม่กูยังมีใครอยู่อีกหรือเปล่า สิ้นเสียงพูดของพี่คนรองก็มีเสียงของผู้ชายตอบกลับมาสั้นๆว่า เออ เออ พี่คนโตได้ยินก็ตกใจจึงอุทานออกไปว่า เฮ้ย ใครว่าใครอยู่บนบ้านว่าขโมยหรือเปล่าไป ขึ้นไปดูกัน ทุกคนก็รีบกรูวิ่งจากขึ้นไปบนบ้านแต่ยังไม่ทันวิ่งไปถึงบันไดอยู่ดีๆประตูบ้านก็เปิดออกมาอัดเต็มหน้าพี่คนโตดังปัง จนหัวแตกเลย พอประตูเปิดออกทุกคนก็รีบกรูกันขึ้นไปในบ้าน ช่วยกันมองหาต้นตอของเสียงแต่ทั้งบ้านมีแต่ความว่างเปล่ามีแต่ความสงบนิ่ง ไม่มีคน ไม่มีเสียง ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเหมือนบ้าน ที่ไม่มีคนอยู่ วันรุ่งขึ้นพี่คนโตทั้งสามคนก็ต้องกลับไปทำงานที่อู่ซ่อมรถในเมืองก่อนไปก็ได้บอกกับคุณกอล์ฟว่า เออเดี๋ยววันอาทิตย์จะมาหาใหม่ พวกเองก็อยู่ดูแลบ้านดูแลสวนกันไปก่อนแล้วกัน กอล์ฟก็บอกว่า เอาข้าวสารไปด้วยสิพี่รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยว ผมไปเอาในยุ้งมาให้ ปกติแล้วคุณพ่อกับคุณแม่จะมีโทรศัพท์มือถือคนละเครื่องแต่พอท่านทั้งสองเสียชีวิต ลงพี่คนโตจึงได้เก็บไว้หนึ่งเครื่อง และให้คุณกอล์ฟเก็บไว้หนึ่งเครื่อง ซึ่งก่อนจะไปก็ได้ร่ำลากันปกติ เวลาผ่านไปได้เพียงเช้าเดียวตี 4ของอีกวัน ก็มีคนโทรมาแจ้งว่าพี่ชายทั้งสามคนได้เสียชีวิตลงแล้ว เกิดเหตุไม่คาดฝันไฟไหม้บ้านและอู่ซ่อมรถทุกคนติดอยู่ภายในบ้านเสียชีวิตทั้งหมด พอพวกพี่ๆและคุณกอล์ฟทราบข่าวก็รีบไปรับศพของพี่ชายทั้งสามกลับมาบำเพ็ญกุศลตามประเพณี สถานการณ์ตอนนี้ทุกคนในบ้านรู้สึกร้อนรุ่มกันหมดทุกคนคิดว่าคงอยู่บ้านหลังนี้ต่อไม่ได้แล้วมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆตั้งแต่อยู่มามีแต่เรื่องมีแต่คนตายอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันอยู่คุณกอล์ฟก็สบถออกมาด้วยความโมโห เฮ้ยบ้านนี้มันอะไรกันแน่ว่าทำไมมันวินาศสันตโรขนาดนี้สิ้นคำพูดจู่ๆก็มีเสียงตอบกลับมาว่าเออเออ เสียงเหมือนคนลิ้นไก่สั้นที่พยายามจะพูดแต่พูดไม่ได้ ด้วยความที่พี่ชายคนที่สี่กับคนที่ห้าทำงานอยู่กับลุงจึงไม่สามารถลางานมาได้ หลังจากพิธีศพของพี่ชายคนโตทั้งสามคนเสร็จสิ้นลงพี่ชายทั้งสองก็ชวนพี่คนที่หกไปอยู่ด้วย และให้พี่ชายคนที่เจ็ดและคุณกอล์ฟอยู่ดูแลบ้านคุณกอล์ฟ และพี่ชายคนที่เจ็ดก็ตกลงตามนั้น หลังจากนั้นต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันแต่ในใจตอนนั้น ไม่มีใครอยากอยู่บ้านหลังนี้แล้ว ถ้าไปอยู่วัดได้ก็จะไปอยู่วัดดีกว่าคุณกอล์ฟเลยพูดกับพี่ชายคนที่เจ็ดว่า เอางี้แล้วกัน ถ้ากูไปอยู่วัดได้กูก็จะไปอยู่แล้ว รุ่งเช้าวันถัดมาเวลาประมาณ 5:30วันนี้อยู่ดีๆคุณกอล์ฟก็ออกมารอใส่บาตรที่หน้าบ้านด้วยความร้อนรน ซึ่งต้องบอกก่อนว่าคุณกอล์ฟไม่เคยออกมารอใส่บาตรมาก่อนเพราะวัดที่พระบิณฑบาตมันค่อนข้างจะไกลพระจึงเดินมาไม่ค่อยถึงบ้านคุณกอล์ฟ แต่บังเอิญวันนี้มีหลวงพ่อเดินมาถึงด้วยเมื่อหลวงพ่อท่านเห็นหน้าคุณกอล์ฟท่านก็พูดออกมาลอยๆว่าโยมอาตมาขอบิณฑบาตนะคำพูดของหลวงพ่อทำให้คุณกอล์ฟขนลุกไปทั้งตัวจังหวะนั้นเหมือนหัวใจหล่นไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วคุณกอล์ฟก็ถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อครับเกิดอะไรขึ้นกับผมคนที่บ้านผมทยอยตายกันไปหมดทยอยตายกันไปเรื่อยๆเลยครับหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านหันกลับมาแล้วพูดกับคุณกอล์ฟว่าเศษบาทแรกเจ็ดชั่วชีวิตโยมอยู่ที่ตรงนี้ไม่ได้หรอก คุณกอล์ฟได้ขุ่นคิดได้อยู่พักหนึ่ง แล้วถามหลวงพ่อกลับไปว่า หลวงพ่อถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมขอไปอยู่วัดด้วยได้ไหมครับ หลวงพ่อท่านก็บอกว่า ได้ตามอาตมามาทำให้ตอนนี้เหลือพี่ชายคนที่เจ็ดอยู่บ้านคนเดียว คุณกอล์ฟไปถึงวัดก็ได้ไปช่วยกวาดลานวัดเหมือนเป็นเด็กวัดเต็มตัวเลยหลวงพ่อท่านก็บอกกับคุณกอล์ฟว่าตั้งแต่พรุ่งนี้หลวงพ่อจะให้โยมมานอนที่วัดนะโยมเตรียมตัวบวชนะเดี๋ยวอาตมาจะบวชให้ คุณกอล์ฟได้ยินรู้สึกตังหงิดใจถามว่าหลวงพ่อท่านว่าแล้วทำไมผมต้องบวชเพราะอะไรผมถึงต้องบวชเพื่ออะไรแล้วพี่ชายผมล่ะ แต่ด้วยความที่คุณกอล์ฟศรัทธาในหลวงพ่อมากก็เลยรีบกลับบ้านไปบอกพี่ชายคนที่เจ็ดบอกว่าพี่พี่เดี๋ยวผมจะไปนอนวัด7 วันแล้ว ก็จะบวชนะเพราะผมก็ยังไม่ได้บวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่เลยพี่ชายก็บอกว่าเออเอาสิก็ดีเหมือนกันข้าเองก็ยังไม่เคยบวช ให้พ่อให้แม่เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวไรหนาพี่ดูแลให้เองน้องไม่ต้องห่วงตกเย็นคุณกอล์ฟก็เก็บข้าวเก็บของเตรียมไปอยู่ที่วัดก้าวแรกที่ขาเข้ามาในวัดคุณกอล์ฟรู้สึกขนลุกขนชันไปทั้งตัวในใจก็คิดว่า มันเกิดอะไรขึ้นแค่เข้าวัดมามันเป็นขนาดนี้เลยหรอ คุณกอล์ฟใช้ชีวิตเป็นเด็กวัดได้เพียง5 วันเท่านั้น ผู้ใหญ่บ้าน ก็เดินทางเข้ามาหาคุณกอล์ฟที่วัด พร้อมกับคนในหมู่บ้านจำนวนมากผู้ใหญ่บ้านตะโกนเรียกกอล์ฟไอ้กอล์ฟไอ้กอล์ฟอยู่ไหน พอคุณกอล์ฟได้ยินกำลังเดินออกมาจากกุฏิของหลวงพ่อแต่ก่อนที่จะเดินออกมาจากกุฏิได้ตะโกนถามผู้ใหญ่ว่าว่าไงผู้ใหญ่ พอทุกคนได้ยินเสียงคุณกอล์ฟชาวบ้านที่มาด้วยก็ร้องโวยวายกันด้วยน้ำเสียงแตกตื่นตกใจ ว่าแล้วว่าแล้วมันอยู่ที่นี่ไอ้กอล์ฟพวกพี่ๆมึงตายทั้งหมดแล้ว ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังว่าพวกพี่ๆที่ไปทำงานกับลุงวันนั้น ไม่รู้เกิดเหตุอะไรอยู่ดีๆเหล็ก ที่อยู่บนรถเครนก็ร่วงลงมาทับคนงานที่อยู่ด้านล่างเสียชีวิตทั้งหมด6 ศพรวมถึงพี่ชายทั้ง3 คนของคุณกอล์ฟด้วย ส่วนพี่ชายคนที่7ที่อยู่ดูแลบ้านก็โดนวัวขวิดตายคาคอกเลย ซึ่งชาวบ้านได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพทำพิธีเผาศพทั้งหมดไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่ได้ฟังทำให้คุณกอล์ฟยืนช็อกร้องไห้อยู่ตรงหน้ากุฏิเลย หลังจากได้สติคุณกอล์ฟพูดออกไปว่าทำไมทำไม ไม่มีคนโทรมาบอกเลยโทรศัพท์ก็มีวัดก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านสักหน่อย ทำไมผู้ใหญ่บ้านถึงมาบอกเอาป่านนี้ทำไมเผาศพพี่ผมไปแล้วถึงเพิ่งมาบอก คุณกอล์ฟจึงไปถามหลวงพ่อว่า หลวงพ่อมันเกิดอะไรขึ้น แต่หลวงพ่อได้กล่าวเพียงสั้นๆว่าอาตมาขอบิณฑบาตได้แค่โยมคนเดียวอาตมาไม่สามารถช่วยใครนอกจากโยม แต่ยังมีเรื่องที่พีคกว่านั้นอีกเมื่อหลวงพ่อท่านบอกคุณกอล์ฟว่า หมดเวลาของอาตมาแล้ว หลับไปบวชด้วยแหละโยม คุณกอล์ฟทำหน้างงน้ำตาไหลร้องไห้แล้วรีบวิ่งออกจากกุฏิตรงไปที่บ้านทันที แต่สิ่งที่พีคในพีคไปกว่านั้นอีกคือชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นต่างตกใจกันยกใหญ่ เพราะภาพที่ทุกคนเห็นนั้นคุณกอล์ฟไม่ได้นอนอยู่ในกุฏิแต่นอนอยู่ในศาลาข้างเมรุตรงโกศของเจ้าอาวาสวัดรูปเก่าที่ท่านเสียชีวิตไปแล้ว 20 ปี เท่ากับว่าวัดที่คุณกอล์ฟอยู่นั้นเป็นวัดร้าง ซึ่งอยู่ติดกับป่าช้าที่วัดแห่งนี้ ไม่มีเจ้าอาวาส ไม่มีพระ ไม่มีน้ำ ไม่มีไฟมานานโขแล้ว คุณกอล์ฟกินน้ำฝนจากในโอ่งแดงอาบน้ำในศาลาศพนอนข้างเมรุตลอด 6 วันที่ผ่านมาคุณกอล์ฟไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองนั้น ใช้ชีวิตอยู่ในวัดร้างมาโดยตลอดและนี่คือสาเหตุที่พวกผู้ใหญ่บ้านไม่สามารถบอกข่าวการตายของพี่ชาย ทั้งหมดและออกตามหากันให้ควักอยู่หลายวันจนในที่สุด ก็มาเจอคุณกอล์ฟอยู่ที่วัดร้างแห่งนี้นี่เอง เพราะสถานที่สุดท้ายที่ผู้ใหญ่บ้านนึกถึงและชาวบ้านก็มั่นใจว่าคุณกอล์ฟต้องอยู่ที่นี่แน่นอน ณ ตอนนั้นคุณกอล์ฟรู้สึกช็อกมากช็อกซ้ำซ้อนเดินตาละห้อยถือมีดกลับบ้าน จะแทงตัวเองมาถึงบ้าน ก็ยืนดูรูปภาพของทุกคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ไล่มาตั้งแต่พ่อแม่พี่คนโตจนถึงพี่คนรองคนสุดท้ายตอนนี้ทั้งบ้าน9ชีวิตเหลือเพียงคุณกอล์ฟแค่คนเดียว แต่คุณกอล์ฟก็ได้ทำใจเอาไว้แล้วว่ายังไงก็จะขอบวชก่อนแล้ว กันเพราะไม่อยากให้อะไรมันสูญเปล่าไปมากกว่านี้ ไม่อยากให้ตนเองต้องตายไปอีกคน คุณกอล์ฟทำใจเก็บของเดินลงจากบ้านไปทั้งน้ำตาแต่ก่อนที่จะเดินออกพ้นประตูบ้านจู่ๆก็ได้มีเสียงมากระซิบข้างหูว่า บาทมีบาทอยู่ เสียงนั้น ทำให้คุณกอล์ฟรู้สึกตังหงิดใจ จึงหันกลับไปดูที่ใต้ถุนบ้านพลันคิดไปในใจด้วยว่า บ้านหลังนี้มันอะไรกันนักหนาว่ารอกูลาสิกขาบทก่อนแล้วค่อยเจอกัน ตลอด1 พรรษาคุณกอล์ฟได้ไปบวช เป็นพระที่ดีอยู่ที่วัดประจำหมู่บ้าน และทางโลกทุกอย่างตั้งใจเอาธรรมะเข้าตัวอย่างเดียว เมื่อถึงวันลาสิกขาบทหลวงพ่อที่เป็นเจ้าอาวาสท่านก็ได้บอกว่าโยมกอล์ฟเราเป็นหลานแล้วนะทำอะไรก็ให้มีสติส่วนเรื่องที่บ้านหลานจะทำยังไงล่ะ คุณกอล์ฟก็บอกกับหลวงพ่อว่า ผมจะรื้อครับหลวงพ่อจะขายทุกอย่างแล้วย้ายไปอยู่กรุงเทพครับ หลวงพ่อท่านก็บอกว่างั้นดีเลยเดี๋ยวหลวงพ่อไปด้วยเดี๋ยวเอาท่านอาจารย์อีก4 รูปไปทำพิธีด้วย พอมาถึงที่บ้านคุณกอล์ฟก็ได้ให้ช่างทำการรื้อบ้านทั้งหลังจนกระทั่งเหลือแต่เสาบ้านโดดเด่นอยู่หลวงพ่อท่านก็สังเกตว่าเสาเอกกลางบ้านนั้นเป็นเสาไม้ตกน้ำมัน เพราะมันเงาเลี่ยมอยู่ต้นเดียว คุณกอล์ฟได้บอกว่าให้ช่างเอารถแบ็คโฮยันเอาเสาตกน้ำมันต้นนี้ออกโค่นเลยเอารถแบ็คโฮยันเลย รถแบ็คโฮได้ทำการขุดเสาขึ้นมา ปรากฏว่ามีบาตรไม้เก่าที่เก่ามากๆสภาพแตกหักอยู่ใต้เสาต้นนี้พอหลวงพ่อท่านเห็นก็บอกว่านั่นไงเจอแล้ว หลวงพ่อท่านได้เรียกคุณกอล์ฟมาคุยว่า บาตรไม้แตกมันเป็นของอัปปะมงคลอับโชคปกติเขาจะเก็บไว้ที่วัดเท่านั้น แต่ถ้าเอาไปไว้ใต้บ้านใครเอาไปฝังไว้ใต้บ้านใครบ้านนั้น จะมีแต่ความชิบหายตาย ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดมันเป็นยิ่งกว่าของดำแค่บาตรไม้ก็น่ากลัวอยู่แล้ว แต่บาตรไม้อันนี้มันมีคนทำของใส่ ลงไปด้วยแล้วยิ่งบาตรไม้แตกด้วยมันจึงยิ่งไปกันใหญ่ จริงๆแล้วบาตรไม้อันนี้อาจจะอยู่ใต้ที่ดินแห่งนี้มานานแล้ว แต่ไม่มีใครรู้พอคุณแม่ของคุณกอล์ฟย้ายมาสร้างบ้านหลังนี้แล้วได้บังเอิญปักเสาเอกลงตรงบาตรพอดีคงเป็นเพราะตอนที่สร้างบ้านคุณแม่ไม่ได้เชิญพราหมณ์มาทำพิธีลงเสาเอกให้ถูกต้องเพียงแค่ไหว้เจ้าที่และเอาฤกษ์สะดวกของตัวเองเท่านั้นแล้วก็ฝังเสาลงไปเลยกลายเป็นว่าใต้หลุมของเสาเอกดันมีบาตรไม้ที่ถูกฝังอยู่ใต้ผืนดินมาช้านานคิดว่าตอนแรกมันก็เป็นบาตรที่สมบูรณ์และแต่พอเสากระแทกลงไปดันไปโดนบาตรแตกมันก็เลยทำให้อาถรรพ์ยิ่งแรงขึ้นกว่าเก่า สุดท้ายหลวงพ่อได้บอกกับคุณกอล์ฟว่าอาตมาขอบิณฑบาตนะ คุณกอล์ฟฟังแล้วก็ตกใจ เพราะมันเหมือนกับคำพูดของหลวงพ่อรูปที่ชวนให้คุณกอล์ฟไปอยู่ที่วัดร้างเลย หลังจากที่คุณกอล์ฟรื้อบ้านเสร็จขายทุกอย่างในพื้นดินแห่งนี้จนหมดสิ้นแล้ว ก็ได้ย้ายไปอยู่กรุงเทพส่วนบาตรแตกนั้นหลวงพ่อท่านก็ได้เอาไปทำพิธีกรรมแล้วนำไปถ่วงน้ำ สรุปบาตรแตกมันคือเศษบาทที่มาพร้อมกับความตาย หรือจะใช้คำว่าคราวเคราะห์ของครอบครัวนี้ก็ไม่ผิด ที่ไม่รู้อีกหน่ออีกเหน่ได้ที่ดินตกทอดนี้มา ซึ่งผ่านกาลเวลามานานขนาดไหนก็ไม่รู้มีอะไรที่อยู่ใต้พื้นดิน เราไม่มีทางทราบได้พอได้ที่มาก็เอามาสร้างบ้านเพื่ออยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่ พอบ้านสร้างเสร็จก็มีเหตุการณ์ต่างๆ นานามากมาย เริ่มจากพ่อแม่เสียพี่เสียไล่ทยอยเสียชีวิต กันไปทีละคนจนกระทั่งเหลือคุณกอล์ฟที่ดูเหมือนว่าจะเป็นผู้โชคดีเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้มาได้ และปริศนาทั้งหมดมันก็ไปตกอยู่ที่หลวงพ่อที่มาขอบิณฑบาตคุณกอล์ฟในตอนแรก ซึ่งเรารู้แล้วว่าหลวงพ่อท่านนั้น ไม่ใช่คนแต่ประเด็นหลวงพ่ออีกท่านที่มาช่วยรื้อบ้านก็ดันมาบอกเหมือนกันอีกว่า ขอบิณฑบาตแล้วกันนะโยม